ให้เบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศในแฟลตครับโอ้ บรรยากาศในแฟลต วิภาวดี อยู่ติดโรงพยาบาลทหารผ่านศึก นี่แหละบรรยากาศในแฟลตมัน จังซี่ แฟลตทหาร เอ้ยนี่แหละ น้องนงไม่อยู่ ในแฟลต พากันมาเติบโต เรียงรายเลย อยู่บรรยากาศ ในแฟลตครับมีแต่ตึกป่าคอนกรีตนี่เราเอิ้นป่าคอนกรีต ตึกมีแต่ตึก อยู่ อันนี้สะพานไอ้เขาเอิ้นสะพานหยัง สะพานไอ้ มา ข้ามมาฝั่งสะพานนี่มันสิข้ามมาฝั่ง วิภาวดีพหลเนี่ยอยู่ติดกันเลยนี่อยู่ติดสะพาน อยู่ติดสะพาน เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าครับนี่บรรยากาศตอนเช้า มองสะพานข้ามนี่ ไปฝั่งวิดีกับ ทางหน้าโรงพยาบาลผ่านศึกไง อันนี้มา พหล มาแต่พหล ถนนพหลโยธิน ข้ามไป บรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่แหละ ชีวิตทหารบรรยากาศตอนเช้าๆ ให้เบิ่งบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าๆสนามเด็กเล่นเขาอยู่กันจังได้มาเบิ่ง นี่อันนี้ไต่สะพานได้ครับนี่ไต่สะพานนะ ไต่สะพาน นี่แหละเมืองกรุง ข้างบนก็มีรถ ข้างล่างก็มีรถ มีแต่รถ โอ้ นี่แหละมีรถ มีแต่รถ บรรยากาศเช้าๆ บรรยากาศให้เบิ่ง บรรยากาศเช้าๆ บรรยากาศตอนเช้าๆ เช้า นกก็บินออกจากรัง ฮังนกคือนกนั่นแหละ เช้ามาก็แล่นออกจากฮัง ตอนเช้า ตอนแลง อ้าว แล่นเข้าฮัง คือกันเนี่ย ชีวิตมนุษย์นี่ เป็นพ่อแต่ก็บอกว่า ให้เบิ่งธรรมชาติ จากธรรมชาติ นกมันก็ใช้ชีวิตนี่ นกพิราบ มันก็ใช้ชีวิตเกาะตามสายไฟ ชีวิตนก <laughs> หากิน ชีวิตคนก็หากินอีกแบบหนึ่ง คันเฮาอยู่ต่างจังหวัดเฮาก็หากินตามเฮือตามสวนตามไร่ตามนา เฮาอยู่ต่างจังหวัด คันอยู่แถวนี้เขาก็หากินเทิงตึกพู้นตึกสูง ลูกหลานมันก็ไปเฮ็ดงานแถวตึกสูงๆ 40-50 ชั้น หากินคนละแบบ คันบ้านเฮาก็ไปไร่ไปนาเนาะ หากินแบบนั้น ชีวิตมนุษย์ เวียนว่าย เหมือนดอกบัวแหละครับ เหมือนดอกบัว สังเกตเบิ่งดอกบัวนะครับ ชีวิตมันเป็นวงกลมวงกลมอะ จุดศูนย์รวมเขาเรียกว่าหยัง มีจุดศูนย์รวม ศูนย์จักรวาล นั่นน่ะ ชีวิต เอาให้เบิ่งคร่าวๆ ครับ เบิ่งพอประมาณ ให้เบิ่งพอประมาณ บรรยากาศ คัน FC มาเห็นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อครับ คอมเมนต์ให้แหน่ สวัสดีครับ ย่างกินกาแฟตอนเช้า